สวัสดีครับ ผมพีสี่ภาคครับ ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องน้ำมันเครื่อง HKS สำหรับเบนซินนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาว่า สรุปแล้วน้ำมันเครื่องสำหรับดีเซล HKS ทำด้วยหรือเปล่านะครับคำตอบคือทำแน่นอนครับ นี่ HKS Super Oil Premium Diesel นะครับผม ชื่อก็บอกแล้วนะครับสำหรับเครื่องดีเซลโดยเฉพาะเลยนะครับ มีคำถามเหมือนกันว่าตอนแรกเนี่ยคนจะเลือกยังไงระหว่างน้ำมันเครื่องสรุปแล้วเบนซินกับดีเซลนะครับบางทีเฮ้ยหลอกเราหรือเปล่านะครับ ให้ดูที่เกรดของน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างเบนซินเนี่ยก็จะมีเกรด เอส เอ็น นะครับ S เนี่ยคือ Spark Ignition นะครับ คือการจุดระเบิดด้วยประกายไฟหรือหัวเทียนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวหลังเนี่ย เอส เอ็น ตอนนี้ไปถึง เอส เอ็ม แล้วนะครับ ก็คือตัวหลังเนี่ยยิ่งอัปเดตสุดเนี่ยยิ่งใหม่สุดเนี่ยนี่คือมาตรฐานล่าสุดนะครับ ส่วนตัวของดีเซลเนี่ยจะไม่เหมือนนะฮะ จะเป็น C นำหน้า ตัวนี้ก็คือมาตรฐานใหม่ล่าสุดคือ ซี เค โฟร์ C มาจากอะไร C มาจาก Compression Ignition แปลว่าการจุดระเบิดด้วยกำลังอัด ก็คือเครื่องดีเซลนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับน้ำมันเครื่อง HKS เฮ้ยดูหน้าตาแล้วมันเอาจริงๆนะถ้าเกิดเห็นตอนแรกเนี่ยเราก็เราก็หวั่นๆเหมือนกันถ้ามันวางอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็แม่งแท้ป่าวะเพียงแต่ว่าแพ็กเกจอันนี้มันคือ หก ลิตรเพราะดีเซลเนี่ยใช้น้ำมันปริมาณน้ำมันเครื่องเยอะ มันก็เลยใช้ต้องใช้แพ็กเกจอันนี้ คืออย่างของเบนซินมันจะเล็กๆ ก็แกลลอนโลหะ สี่ ลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตามความเข้าใจผมนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ซื้อจากผู้แทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งจาก HKS โดยตรงเนี่ยแท้แน่นอนนะครับผม แต่เรื่องการใช้งานเนี่ย เอผมต้องถามช่างผู้มีประสบการณ์ทางด้านดีเซลดีกว่า ไปพบกับคนนี้เลย เราก็อยู่กับช่างนุดีเซล performance คลอง สิบสอง นะครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ แต่ก่อนอื่นถามก่อน มึงจำชื่อน้ำมันเครื่องได้ไหมเนี่ย
อ่า HKS Super Oil Premium Diesel
โอ้โหโอ้ยรุ่นใหม่รุ่นใหม่นะครับเพิ่งออกก็เลยต้องท่องจำชื่อกันนิดหน่อย
ครับ
อ่ะคำถามคือ user หลายคนอยากจะรู้ว่าอ่ะการใช้น้ำมันเครื่องสำหรับรถดีเซลเนี่ยอ่ะเริ่มแรกเลย เรามีการเลือกยังไงบ้างเลือกเบอร์ก่อน
จริงๆ รถยนต์รุ่นใหม่ๆนะฮะที่ออกมาจากโรงงานนะเขาจะมีเบอร์เบอร์น้ำมันจากสเปคจากโรงงานเขาบอกเรามาอยู่แล้ว
อ่ะ ครับ
ว่าเราควรจะใช้เกรดไหน
อืมอย่างนี้สามสิบ
สามสิบนี่คือจริงๆเหมาะกับเครื่องยนต์ที่เป็นความเร็วรุ่นใหม่ๆที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้
ก็บางคนเห็นเบอร์สามสิบไงเฮ้ยเบอร์สามสิบเครื่องเทอร์โบมันจะไหวไหมมันจะร้อนไปไหมมันจะจางไปไหม
กลัวว่ากลัวว่ามันจะบางไปไม่เหมาะสม
เออมันจืดไปว่างั้นเถอะ
อ่าแต่จริงๆใช้ได้ครับ
ก็คือมันทนอุณหภูมิสูง
ครับ
นี่เขาบอกเลยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบได้นะ
ใช่ครับ
อย่างรถบางรุ่นบางยี่ห้อที่มีระบบ ดี พี เอฟ
ครับ
นะครับก็ที่บอกว่าตันไวตันไวอะไรนั่น
ตัวนี้จะรองรับพวก ดี พี เอฟ อยู่แล้วพวก อี จี อาร์ อยู่แล้วครับ
อ่า
ใช้ได้ได้เลยครับ
อ่ะแล้วอย่างเรื่องของการบางคนบอกเฮ้ยพี่นี่มันรถ standard โอเคนั่นเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องรถ modify เงี้ยช่างนุว่าไง สมมติว่าเฮ้ยแบบผมใส่เทอร์โบ สามพัน ผมอัพแรงม้าไปเป็น สามร้อย แล้วผมจะต้องขยับเบอร์น้ำมันเครื่องตามไหม
อ่าไอเรื่องขยับเบอร์น้ำมันเครื่องผมว่ามันขึ้นอยู่กับ clearance ที่ช่างทำเครื่องมากกว่านะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเครื่อง
อ่า
standard โรงงานหรือว่าที่
ไม่แกะไม่แกะอ่าเปลี่ยนเทอร์โบทำนู่นทำนี่แต่ว่าไม่ไม่แตะ
อะไรข้าง อ่า สามร้อยสี่ร้อยม้าผมว่าเบอร์นี้ยังรองรับอยู่
ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยเราใส่แบบเบอร์หนืดเกินไปเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะวิ่งแบบหนักๆหนืดๆนิดนึง
บางคนบอกเฮ้ยเบอร์ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งลื่นยิ่งถนอมเครื่องไม่จริงไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นความเชื่อที่ผิดฮะอันนั้น
ครับเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาน้ำมันเครื่องดีเซลกับเบนซินเติมสลับกันได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
จริงๆมันมีเกรดรวมนะแต่จริงๆแล้วถ้าเราเลือกได้เราเลือกที่เป็นของ
เฉพาะทาง
เฉพาะทางดีกว่าฟิล์มของของน้ำมันดีเซลเนี่ยเบอร์มันจะหนากว่าของพวกเบนซินอยู่แล้วฮะ
คือเรื่องของฟิล์มนะครับคือฟิล์มน้ำมันอ่า
ครับฟิล์มน้ำมันโมเลกุลน้ำมันเนี่ยโมเลกุลน้ำมันเนี่ย มันจะเป็น gap ช่องว่างระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบ
อ่าที่เขาเรียก clearance นั่นน่ะอ่าอ่า
อ่า clearance นะฮะตรงนี้ก็จะไปเติมเต็มตรงนั้นลดการสึกหรอของตรงนั้นมากกว่า
ครับ ดีเซลไปเติมเบนซินเกิดอะไรขึ้น
พังดีครับ
พังนะครับ
ครับ
ที่บอกชาร์ปละลายเลย
มีครับมีครับเคสนี้เกิดขึ้นบ่อยครับ
ครับ ช่างนุแล้วจากการที่สัมผัสรถ modify มา
ครับ
คอมเมนต์หน่อยว่าน้ำมันเครื่องที่ดีเนี่ยกับรถดีเซล modify หรือรถดีเซลเอาธรรมดาก็ได้ที่มีเทอร์โบเนี่ย เติมของดีปุ๊บมันให้ผลแตกต่างเลยไหมหรือแค่มโน
เหมือนเหมือนเราทานอาหารนะพี่
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราเลือกของดีกินเข้าไปในร่างกาย
อ่า ครับครับ
ร่างกายเราก็ ดี
ครับ
มีอายุที่ยาวนานเครื่องยนต์ก็เหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าเราเลือกน้ำมันที่มันมีคุณภาพ
อ่าฮะ
ที่มันมีเกรดที่มันดีเนี่ย มันก็จะช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ยืดอายุ
อ่า
ของเครื่องยนต์ได้อีก
ครับ
ให้อยู่กับเราได้นานๆถ้าเราดูแลเครื่องยนต์ไม่ได้เลยนะ เราเลือกน้ำมันที่ดีไว้ก่อนแค่นั้นครับ
อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็อีกเรื่องนึงอ่าบางคนบอกว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่อง ต้องเปลี่ยนกี่กิโลบางคนก็บอกเฮ้ย
ครับ
synthetic ต้องหมื่นโล
อืม
แต่ผมมองว่าบางทีคนเราใช้รถไม่เหมือนกันบางคนใช้รถในเมืองกว่าจะหมื่นโลแม่งเลยปีไปละ แต่บางคนที่วิ่งทางไกลแป๊บเดียวหมื่นโลละอ่าช่างนุมีคอมเมนต์ว่าไงครับตรงนี้
ครับ เราจะใช้มากใช้น้อยเอานี้ว่าเราจะใช้มากใช้น้อยไม่รู้แต่ควรจะไม่เกินสองปีหรือหมื่นโล
ครับ สองปีหรือหมื่นโลแต่เอาจริงๆปีหนึ่งผมว่าก็นานพอแล้วนะ
ใช่ เพราะบางคนบางคนเขาคืออย่างนี้ฮะ
อ่า
ถ่ายปีนี้แต่คือทั้งปีเลยวิ่งไม่ถึงระยะการเปลี่ยนถ่าย
ครับ
อ่าเราแต่คือพวกนี้เวลาเราใช้ไปมันเกิดความชื้นในน้ำมันเครื่องเราก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายออกทุกครั้งที่เราสตาร์ทเนี่ย
อ่า
การสึกหรอมันอยู่ตรงนั้นมากที่สุด
ครับ
ถ้าเรามีฟิล์มน้ำมันที่ดีเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเนี่ยการสึกหรอมันก็จะน้อยลงครับของเครื่องยนต์
อ๋อครับผมและโดยเฉพาะเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับที่
ใช้กำลังอัดเยอะ
กำลังอัดสูง
อ่าแล้วก็
boost ก็เยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าครับผม
ถ้าเป็นได้ครับถ้าเป็นได้แล้วก็ควรจะใช้เป็นพวก
อ่า
full synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับเพราะว่าเกรดน้ำมันมันเป็นเกรดแบบพรีเมียมมากกว่า
ครับผม ครับผม ก็สมชื่อเขานะ HKS Super Oil Premium Diesel นะฮะ
ครับ performance ด้วย
Performance ด้วยอ่าชื่ออู่คุณเนี่ย
มี performance ด้วย
อ่าสวัสดีครับผม โก้ครับอ่าปัจจุบันขับรถ Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ครับ ก็ใช้ทั่วไปครับไม่ได้เจาะจงว่าเราจะใช้แบบ ยี่ห้อไหนอะไรอย่างนี้ครับ อ่าเครื่องมันเงียบขึ้นครับ ไหลลื่นดี ผมเป็นคนขี่รถทางไกลเลยครับ มันจะได้มีความมั่นใจในการขับขี่ทางไกล ก็ลองมาใช้ครับ น้ำมันเครื่อง HKS Premium Diesel ครับ ใช้ดีจริงครับ ขับลื่นขับสบายครับผม
สำหรับแฟนๆที่สนใจน้ำมันเครื่อง HKS นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของ HKS Thailand ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้รถอะไร โทรถามได้ว่ารถผมจะใช้นี่ได้ไหมนี่ได้ไหมปุ๊บโทรถามปุ๊บก็จะมีฝ่ายเทคนิคคอยตอบนะครับผม ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Special Content by พี สี่ ภาคนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่างนุดีเซลเพอร์ฟอร์แมนซ์ไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ